สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแขกอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ในหน่วยของหนูรักเมืองไทย ค่ะวันนี้ครูแขกก็จะมาพูดถึงในเรื่องของธงชาติไทยนะคะ ซึ่งเป็นธงประจำชาติของเรานั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องธงชาติ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจอง ไปกับครูแขกเลยนะคะ เด็กๆ ไปท่องคำคล้องจองกันค่ะ
คำคล้องจอง รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี อ่า เดี๋ยวเด็กๆมาท่องกับครูแขกทีละวรรคนะคะ พร้อมนะคะ คนไทยนี้ดี
คนไทยนี้ดี
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้อง
เมืองไทยเมืองทอง
เมืองไทยเมืองทอง
เป็นของคนไทย
เป็นของคนไทย
คนไทยเข้มแข็ง
คนไทยเข้มแข็ง
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
รักชาติยิ่งใหญ่
รักชาติยิ่งใหญ่
ไทยสามัคคี
ไทยสามัคคี
ค่ะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ธงชาติไทยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆ จะมีอยู่สามสี ห้าแถบนะคะ ซึ่งแต่ละสีก็มีความหมายนะคะ เช่น สีแดง หมายถึงชาติก็คือชาติไทยของเรา สีขาว หมายถึงศาสนา ซึ่งในประเทศไทยของเราก็นับถือศาสนาที่หลากหลายและแตกต่างกันไปนะคะ เช่น ศาสนาพุทธ อิสลาม ศาสนาคริสต์นะคะ เด็กๆ ซึ่งนักเรียนในห้องของเรา บางคนก็นับถือศาสนาอิสลาม บางคนก็นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งแต่ละศาสนานะคะ ก็จะสอนให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ส่วนสีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆก็พอจะทราบไปแล้วนะคะ ว่าธงชาติมีความหมายและมีความสำคัญอย่างไรนะคะ งานวันนี้นะคะก็คือให้เด็กๆไประบายสีธงชาตินะคะ ตามที่ครูแขกได้บอกเล่าเด็กๆไปนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ครูแขกก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ